คิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะชวนคุณจุดชนวนความคิด พิชิตโลกที่เปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะ ดิฉันครูแนนลวิวรรณและนี่คือคิดดีที่นี่ดารา พอดแคสต์ที่จะไปทุกที่อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพบกับผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะ ผู้ปกครองท่านนี้นะคะ คือคุณจรัญ ฉัตรเงินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณจรัญสบายดีไหมคะ
สบายดีครับผม
ค่ะ ช่วงนี้โควิดเป็นยังไงมั่งคะ
โควิดมันทำให้ผมต้องเปลี่ยนแปลงหลายอย่างครับ เหนื่อยมากครับ
<laughs> ปรับหลายอย่างเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
โลกมันก็เปลี่ยนนะคะ
ครับผม
ทีนี้วันนี้นะคะ เรื่องที่จะมาชวนคุยนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ย โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ ก็อยู่ในลักษณะของการจัดการเรียนรู้ที่เป็นโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะ
ครับ
School as Learning Community หรือเราเรียกว่า เอส แอล ซี นั่นเองนะคะ ตัวของ เอส แอล ซี หัวใจสำคัญนะคะ ก็คือการที่ทุกคนในโรงเรียนมีมีวิสัยทัศน์ร่วมกัน โดยเฉพาะวิสัยทัศน์ในการที่สร้างวัฒนธรรมในการเรียนรู้เปลี่ยนโรงเรียนเดิมที่เป็นครูผู้สอนอย่างเดียว นักเรียนเป็นผู้เรียนอย่างเดียวทำให้ทุกคนสามารถจะเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้ตลอดเวลาค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ การเรียนรู้ของเราก็จะมาพบกับท่านผู้ปกครองนะคะ คือคุณจรัญนั่นเอง จริงๆแล้วคุณจรัญมีลูกอยู่ที่โรงเรียนดารากี่คนคะ
ทั้งหมด สาม คนครับ
สามคน แล้วก็ตอนนี้จบหมดแล้ว
จบหมดแล้วครับ
จบหมดแล้วนะคะ เรียนดารามาตั้งแต่อนุบาล
อนุบาลครับ
อนุบาลจนจบมหกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ แสดงว่าคุณจรัญก็จะค่อนข้างรู้จักโรงเรียนดาราเป็นอย่างดี
ครับ
นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ มาชวนคุยก่อน เชื่อว่าคุณจรัญอยู่มาหลายยุคละ
ครับ
มาตั้งแต่เราเป็นยุค หกสิบ เจ็ดสิบ
<chuckles>
เก้าสิบ มิเลเนียมเนาะ
อืม ครับ
จนกระทั่งเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ฮะ
เชื่อว่าในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เองผ่านมาแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย การเปลี่ยนแปลงก็เกิดขึ้นมากนะคะ
ครับ
คำถามแรกที่จะชวนคุยกับคุณจรัญก็คือคนในยุคนี้นะคะ
ครับ
ในความคิดคุณจรัญมีลักษณะอย่างไรคะ
ผมคิดว่าคนในปัจจุบันเนี่ยเป็นคนกล้าได้
ค่ะ
กล้าได้ กล้าทำ
กล้าทำ
และก็กล้าเปลี่ยนแปลงนะฮะ เพราะว่าสิ่งที่ทำให้เปลี่ยนแปลงอย่างเช่นโควิดเนี่ยมาทำให้พวกเราต้องเปลี่ยนแปลง
อืม ค่ะ
ไม่เฉพาะคนที่เป็นรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ แม้แต่เด็กๆนะฮะ เขาก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะฮะ แสดงว่าเขามีความกล้ามากกว่าเรารุ่นเก่าๆ
อืม
ที่เราต้องฟังคนอื่นก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงแต่คนยุคปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าโควิดนะผมว่านะอาจจะเป็นจุดที่เราต้องคิดว่าคนในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าอายุมากหรืออายุน้อยมันไม่เกี่ยวกับอายุมันเกี่ยวกับความคิดที่เขาต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะอาจารย์
อ่า ถ้าเกิดจะพูดถึงความเปลี่ยนแปลงนั้นก็หมายความว่าโลกเราเดี๋ยวนี้คือมันเปลี่ยนเร็วด้วยไหมคะ
ผมว่าเร็ว
เร็วเนาะ
ครับ
เร็วแล้วก็ตัวโควิดเนี่ยมันเป็นตัว disrupt ที่มันเร็วขึ้นด้วย
มันเร่งนะมันเร่ง
มันเร่งทำให้เราได้มองเห็นโลกนี้จริงๆว่าใครนะที่ปรับตัวได้ใช่ไหมคะ
ครับ
กับการเปลี่ยนแปลงก็จะสามารถอยู่รอดได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ การอยู่รอดของคนเนี่ยผมว่ายุคตั้งแต่อดีตมาเราก็คงจะรู้ว่าแม้แต่ยุคหินยุคไรเนี่ยมันมีมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าการย่นระยะเวลาของโควิดเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันสั้นมาก
ค่ะ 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 อา
พอมันสั้นปุ๊บถ้าเกิดว่าโควิดมาหรือว่าโรคอะไรมาหรือว่ามีสงครามเกิดขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะเสียชีวิตณวันใดก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ในวันนี้นะขอให้เราลงมือทำกล้าทำเหมือนคนรุ่นใหม่เนี่ยเราก็จะอยู่ในในในโลกที่ที่บอกว่าศตวรรษใหม่เนี่ยได้
อืม โอเคค่ะ
ครับ
ทีนี้ทางการศึกษาบ้าง ถึงแม้คุณจรัญไม่ได้มีอาชีพด้านการศึกษาเนาะ
ครับผมเป็นวิศวกรนะ
แต่ใช่ค่ะ แต่แต่ถ้าเกิดอย่างนี้แล้วก็คืออยู่ในวงการศึกษามาค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในชีวิตของลูกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่
หลายปี แล้วก็ตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ในการศึกษาเราเรียนเนาะ
ก็มีฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยการศึกษาเนี่ยไม่ได้หยุดหลังจากเราจบ
จริง
ใช่ไหมคะ
ครับ
เรามีการเรียนรู้ตลอดเวลา
ใช่เลย
ทีนี้ที่จะชวนคุยต่อไปก็คือโลกอนาคต โลกอนาคตที่เป็นวันพรุ่งนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ในทางการศึกษาในความคิดของคุณจรัญเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นแบบไหน
ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยนับแต่วันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
คนเราจะอยู่ด้วยมือถือ
อ่า
อยู่ด้วยเขาเรียกอะไรดิจิตอลน่ะเหมือนไอทีเหมือนเหมือนเหมือนถ้าเกิดมาวันนี้เนี่ยเรามีหลานหรือมีใครสักคนหนึ่งที่เกิดวันนี้เนี่ยเหมือนจะต้องถือมือถือออกมาด้วย
ดิจิตอลใช่ไหมคะ เป็น ค่ะ <chuckles>
<laughs> เงินแทบจะไม่ได้ใช้ถูกไหมเราใช้ผ่านมือ่ถือผมผมไม่เคยคิดเลยว่าเออผมจะต้องพูดกับมือถือเหมือนกับหวัดดีซิริอยู่ในรถนะฮะหวัดดีซิริโทรหาเอ่อคุณครูแนนหน่อยสิเขาก็จะโทรให้ผมเลย
อ๋อใช <chuckles> ค่ะ
เหมือนเหมือนเป็นว่าเออเราเราอยู่ในยุคไหนเออคุยกับใครอยู่แล้วก็
คุยกับใครอยู่ คุยกับใครอยู่ไม่เห็นหน้าด้วย
ครับแล้วเราจะเดินทางไปไหนเนี่ยเราก็
ค่ะ
จี พี เอส
อา
ซึ่งอันนี้เกิดมานานแต่ว่าเร็วเป็นยุค ห้าจี การเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะผมคิดว่าการศึกษาเราก็คงต้องอยู่ในโลกแบบนี้
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณครูที่ว่าเอ่อจะต้องสอนต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ต้องคิดให้หนักเลยว่าเราจะทันกับเด็กได้ยังไง
อืม
เราต้องเข้าใจเด็กว่าณปัจจุบันนี้เด็กเขารู้มากกว่าเราหรือเปล่า
อืม
เขาจะเป็นครูเราไปอีกทางหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งคำถามให้เขาสอนเราได้ผมว่าผมเคยทำนะ
อืม ค่ะ
ผมเคยทำกับลูกโดยเฉพาะวินซึ่งเขากำลังเรียนอยู่ที่ปีสองคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลอยู่มหาลัยเชียงใหม่เนี่ยผมถามเขาบ่อยนะ
อา <chuckles> วิศวะวิ ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
คือเวลาสมมุติเขาเขียนแบบเนี่ยผมไม่รู้ ว่าเขาเขียนแบบอย่างไร เราไปนั่งดูเขาเนี่ย
ค่ะ
คนในยุคปัจจุบันนี้โดยเฉพาะว่าลูกผมอาจจะเป็น Gen Z หรือ Gen Y เนี่ย
อาค่ะ
เขาไวฮะเขาฉลาด
อืม
ผมไม่ได้ชมลูกผม แต่ผมชมรุ่นของเขาที่เขาฉลาดกว่าเรามาก
ค่ะ อา
การเรียนรู้ของเขาเนี่ยสามารถส่งผ่านมาให้เราได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าสายเขากับสายผมมันตรงกัน
อืม อืม ค่ะ
ถ้าสายแม่เขาอาจจะไม่ตรงก็ได้ เพราะฉะนั้นการศึกษาในโลกปัจจุบันเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
อาจจะต้องเปลี่ยนอย่างชนิดที่ว่าเรามองไม่เห็นอนาคต คืออนาคตมันมาไวมาก
ค่ะ
ตอนนี้มันมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณครูที่ว่าเอ่อจะสอนเด็กเนี่ยคงจะต้องว่าให้เด็กสอนเราก่อน
อืม อืม
คือถามเขาว่าเรื่องนี้เธอรู้อะไรบ้าง
อืม
ถ้าเธอรู้ช่วยขอบอกครูหน่อย อันนี้น่าจะดีครับ
เหมือนเป็นการที่เรียนรู้ร่วมกัน ใช่ไหมคะเรียนรู้ร่วมกัน
ถ้าเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยคือเราจะไม่ถามเด็กไงเราอาจจะจะใช้ใช้วิธีว่าเออคุณคุณคิดยังไง
อ๋อ อืม
แต่ผมอะถามลูกเลย ลูกถ้าเกิดพ่อจะเออเออเขียนแบบแบบเนี้ย
อืม ค่ะ
เขียนแบบเนี้ยมันต้องทำยังไง
อ๋อ
จี้ไปให้เขาสอนเราเลย ลูกก็จะสอนว่าพ่อต้องทำอย่างนี้นะ
อ๋อ
กดไปตรงนี้ตรงนี้นี้
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าตรงนี้เขาสอนเรา
เออ อันนี้ก็คือตรงกับหลักการโรงเรียนชุมชนแห่งการเรียนรู้เลย
ครับ
ก็คือทุกคนก็คือผลัดกันว่าบางคนมีความรู้มากกว่าก็แบ่งปันประสบการณ์
ครับ ไม่เกี่ยวกับอายุ
ไม่เกี่ยวกับอายุ แล้วก็ครูกับนักเรียนก็สามารถจะพัฒนาไปพร้อมกันได้
ใช่เลย
ใช่ไหมคะ เป็นประมาณนี้เนาะโอเคค่ะ
ใช่ ครับ
ทีนี้แล้วถ้าเกิดเราจะปรับตัวให้ทันกับโลกที่มันเปลี่ยนเนี่ยค่ะ เราจะทำยังไง
ก็จริงๆแล้วคนอายุมากอย่างผมจะหกสิบเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคิดว่าเราอยู่เฉยๆเนี่ยเราก็คงจะจะไม่มีอะไรอายุหกสิบเจ็ดสิบไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่าเรายังต้องอยู่กับลูกผมผมอาศัยว่าผมอยู่กับครอบครัวอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าผมอยู่กับลูกผมต้องพัฒนาตนเองให้ทันกับโลกที่เขาอยู่ณปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าเขารู้อะไรเราก็ต้องรู้เหมือนเขา
อืม
โดยที่ให้เขาสอนเราอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วผมจะสอดแทรกสิ่งที่ผมเจอมาในอดีตให้เขาฟังว่ายุคพ่อเป็นแบบนี้แต่ยุคนี้มันเร็วมากนะลูกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของลูกเนี่ยลูกต้องพิจารณาแล้วใช้ความคิดให้ดีว่าสิ่งนั้นมันถูกต้องตามคุณธรรมที่น่าจะเป็นไหม
อืม อา
อย่าไปเชื่อทั้งหมดให้ลองใช้ความคิดพิจารณาวิเคราะห์ดูซิว่ามันจริงไหมก่อนที่จะเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมจะพูดอย่างนี้ครับ
นั่นหมายความว่าการปรับตัวก็คือการที่เราต้องมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต
ถูกต้อง
อ่า นี่ฟังดูนะคะ
ครับ
คือเรียนรู้ตลอดชีวิต แต่การเรียนรู้ตลอดชีวิตของคุณจรัญอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและคุณธรรมด้วย
อันนี้นี่ผมใช้มาตลอดครับใช่ฮะ
ใช่ไหมคะ ก็คือหมายความว่าไม่ใช่ว่าเรารู้แบบนี้แล้วเราจะทำอะไรออกไปแล้วก็คือคนอื่นเขาอาจจะ เสียใจกับการกระทำของเรา
ครับ
ก็คือต้องมีคุณธรรมด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะสองอย่างนี้ไปด้วยกันได้นะคะ
ใช่ ใช่ไปด้วยกันครับ
คราวนี้นะคะถ้าเกิดมามองในมุมของฐานะที่เป็นผู้ปกครอง
ครับ
นะคะตอนนี้คุณจรัญเป็นนายก
สมาคมผู้ปกครองครับ
สมาคมผู้ปกครองนะคะของโรงเรียนดาราวิทยาลัยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเรามองในมุมผู้ปกครองเป็นเสียงแทนผู้ปกครองของโรงเรียนนะคะว่าถ้าเราจะปลูกตัวของผู้ปกครองเองจะปลูกทักษะให้กับบุตรหลาน
ครับ ครับ
คุณจรัญคิดว่าทักษะอะไรนะสักสามอันดับต้นๆที่ควรจะส่งเสริมให้กับเด็กๆยุคนี้ค่ะ
ครับผมเคยคุยกับเพื่อนที่เขาเป็นอาจารย์อยู่มหาวิทยาลัยนะฮะ
ค่ะ
เขาถามผมว่าเอ๊ะยุคเราเนี่ยนะเรามีการคิดวิเคราะห์หรือเปล่าผมก็บอกว่าเอ๊ะเราก็น่าจะมีนะเขาบอกว่ายุคที่เขาสอนเนี่ยคืออายุเท่ากัน
ค่ะ
เขาสอนนักเรียนรุ่นที่เขาสอนมาเนี่ยเขาไม่มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ผมเลยคิดว่าถ้าสมมุติว่าสมัยนั้นคุณครูสอนผมโดยการคิดวิเคราะห์แต่มาทางไหนผมไม่แน่ใจ
ค่ะ อืม
ผมอยากจะให้คือคืออยากจะให้สอนในทักษะที่ใช้วิธีคิดวิเคราะห์
อ่าค่ะ
วิเคราะห์นี่วิเคราะห์เชิงบวกวิเคราะห์แบบบูรณาการวิเคราะห์แบบสร้างสรรค์
ค่ะ
ไม่เป็นทาง negative เป็น positive thinking ล้วน
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้เป็นทาง positive ไม่ว่าเอ่อเราจะสอนให้นักเรียนคิดวิเคราะห์แบบไหนขอให้นักเรียนมองในมุมบวกไม่ให้มองในมุมลบ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ที่เราสอนนะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเราเราคงต้องแบบให้นักเรียนกล้าแสดงออกเป็นเป็นทักษะที่สองกล้าแสดงออกโดยใช้คำถามให้เขาตอบเรา
ค่ะ
ให้เขาสอนเราทางอ้อมนะฮะโดยที่ว่าเราต้องเปิดใจกว้าง
ค่ะ ค่ะ
ว่ารุ่นนี้ไม่ทันเขาเรียนรู้จากทางมือถือเราอาจจะช้าไปแล้วเพราะฉะนั้นเขารู้มากกว่าคุณครูหรือรู้มากกว่าผู้ปกครองก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นผู้ปกครองผมอยากจะให้คุณครูสอนทักษะในการที่กล้าแสดงออกมากกว่าสมัยผม
ค่ะ
ฮะอย่างที่สามก็คือว่าเราสอนเรื่องคุณธรรม
อา
ความถูกต้องมีระเบียบวินัยสมมุติว่าเอ่อลูกผมถามว่าพ่อมีการเลือกตั้งเนี่ยซึ่งซึ่งเพิ่งมีผ่านมาเขาให้เงินเราเนี่ยเราจะรับไหม
อืม อืม ค่ะ อาค่ะ
ลูกลูกถามอย่างเงี้ย
<chuckles>
แล้วแล้วเราจะตอบว่าไง
ค่ะ
แต่ผมก็บอกว่าถ้าเรารับนี่เราคิดในมุมของคนเก่าแก่ถ้าเรารับเนี่ยเราจะเลือกใครก็ไม่เลือกใครก็ได้
ค่ะ <chuckles>
ลูกเขาอึ้งนะ
อา
แต่เขาบอกเขาไม่รับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้บอกได้เลยว่าคือวิน
อืม
เขาไม่รับเขาบอกว่าเขารับไปแล้วเขาก็จำเป็น
ต้องเลือกคนนี้
ต้องให้ให้ใจเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่รับเนี่ยเขาจะอิสระเพราะฉะนั้นคนรุ่นนี้จะอิสระในความคิดมาก
อา
เขากล้าแสดงออกในสิ่งที่ว่าถูกต้องคุณธรรมผมคิดว่าตรงนี้ได้จากดาราวิทยาลัย
ค่ะ อา
ผมเข้าใจว่ามีคุณครูหลายท่านหรือว่าอาจจะทั้งโรงเรียนก็เป็นไปได้
ค่ะ
ที่เขาสอนแบบนี้ให้ลูกผม แล้วไม่ใช่เพราะเฉพาะวินนะทั้งสามคน
อืม อืม
รวมแล้วนะในครอบครัวผมมีห้าคน เราจะคิดแบบวินณตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าเราทำแบบนี้นะเราจะสอนคนอื่นซึ่งไม่ใช่ลูกเรา
ค่ะ
ถ้าเราเป็นผู้ปกครองแล้วก็บอกว่าคุณครูครับดีใจมากเลยที่คุณครูสอนลูกคนอื่นให้ไม่รับเงินหรือหรือให้มีคุณธรรม
ค่ะ
ผมว่าทั้งโลกนี้จะสดใสมากความอิสระในใช้การใช้ความคิดเพื่อแสดงออกเป็นความคิดของตัวเราเองเพียวๆซึ่งผมเรียนทางด้านวิศวะเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นหนักไปทางคณิตศาสตร์ไม่มีไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาผสมหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสองเป็นอย่างนั้นฉะนั้นที่เราบอกลูกว่าเราก็อาจจะเลือกคนอื่นก็ได้เนี่ยเด็กปัจจุบันไม่เชื่อ
อืม อืม อืม
แสดงว่าเขามีความคิดเป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคือเอ่อคิดวิเคราะห์ข้อที่สองกล้าแสดงออกข้อที่สามคือความมีคุณธรรมซึ่งดารามีทุกอย่างพร้อมครับ
เป็นของตัวเอง อืม สุขภาพเลิศปัญญาล้ำคุณธรรมเยี่ยมนะคะ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยม
อาวุธสำคัญคือการคิดวิเคราะห์เนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้โรงเรียนเราเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเป้าหมายของเราในการจัดการเรียนการสอนก็คืออยากให้นักเรียนคิดแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์
ครับ
ในโลกที่เปลี่ยนแปลงก็คือต้องวิเคราะห์ก่อน ปัญหามันคืออะไรจะแก้ปัญหาอะไร
ครับ
แก้ปัญหาแล้วมีใครได้รับผลกระทบไหม และมีทางออกที่ดียังไง
ครับ
นะคะ ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการพัฒนา
อืม
แล้วไอ้ตัวของการแสดงออกเนี่ย คุณแอนมองว่าบางครั้งมันเป็นในแง่ของการสื่อสารเนาะ
ครับ
การสื่อสารที่เชิงบวกแล้วก็ดี บอกว่าเหมือนกับเราอะมีอยากจะบอกหรืออยากจะขายของอะไรสักอย่างนึงค่ะคุณจรัญ
ครับครับ
แต่เราก็จะสื่อสารบอกคนอื่นได้ยังไง หนึ่งเราต้องมีความกล้าก่อน
ใช่ใช่ใช่
และแสดงออกให้ถูกทาง แปลว่าโรงเรียนต้องเปิดพื้นที่ให้เขารู้สึกปลอดภัยในการที่เขาจะแสดงออกเริ่มตั้งแต่ในห้องเรียน
ครับ อือฮึ ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เริ่มยังครับ
เริ่มแล้วค่ะ
โอเค
เริ่มแสดงออกในห้องเรียนละ แล้วก็คืออย่างน้อยการนำเสนอในห้อง
ครับ
หรือการพิชชิ่ง หรือการนำเสนอผลงาน
ครับ
นะคะ แล้วก็ตัวของคุณธรรมเนี่ยก็คืออันนี้สำคัญมากที่โรงเรียนเรายึดเหนี่ยวมาตลอด หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าปี
ครับ
โดยเฉพาะคุณธรรมด้านความถูกผิด แล้วก็มีคุณครูคอยชี้แนะใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
แล้วก็มีความเป็นระเบียบวินัยด้วย โอ้ อันนี้ก็คือสามทักษะ จริงๆ คุณแอนเชื่อว่ามีทักษะมากกว่านี้
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดให้เลือกมาสามทักษะสำคัญสำคัญเลย อันนี้จบเลย สามทักษะนี้นะคะ
ครับใช่ครับ
ครอบคลุม เอาละค่ะ คราวนี้นะคะ จะชวนคุยถึงอนาคตบ้าง
ครับ
นะคะ ภาพอนาคตในฐานะที่คุณจรัญเป็นผู้ปกครอง
ครับ
อยากเห็นอะไรในโรงเรียนดาราวิทยาลัยบ้างคะ
ความร่วมมือ
ความร่วมมือนะคะ
เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยในระดับผู้บริหารเนี่ยเราจะสังเกตว่าไม่ว่าหน่วยงานไหนก็จะมีแต่การประชุมประชุมประชุมถูกไหมฮะแต่ในขณะที่ประชุมเนี่ยทุกคนที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะฟังแต่แต่หัวแล้วก็เวลาหัวหรือประธานท่านถามแล้วทุกคนก็จะเหมือนกับว่าฟังแล้วก็ไม่ไม่ค่อยอยากจะตอบ
ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือคนยุคเก่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่หมายความว่าถ้าโรงเรียนหรือว่า หน่วยงานไหนนะฮะหน่วยงานของโรงเรียนก็มีหลายหน่วยงาน
ค่ะ
คือคือแยกย่อยก็ได้ให้เกิดความร่วมมือในระดับเล็กๆมาเป็นใหญ่ๆ แล้วก็ช่วยเหลือ นะฮะทุกด้านนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรให้เขารู้ว่าโรงเรียนเป็นศูนย์กลางที่สามารถจะคุยได้ทุกเรื่อง ถ้าเกิดว่าทั้งคุณครูทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียน
ค่ะ
รวมทั้งชุมชน
ชุมชน
มีความร่วมมือกันน่ะ
อืม
ผมว่านะมันน่าจะพา พาองค์กรของเราเนี่ยไปไปสู่อนาคตได้เพราะว่าเวลาเรามีความร่วมมือเนี่ยความเห็นอกเห็นใจความเอ่อที่เราอยู่ด้วยกัน เหมือนพี่เหมือนน้องเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถรู้ความต้องการลึกๆของแต่ละคนได้ แล้วก็กลั่นออกมาเหมือนกับว่าสมมุติเราจะประชุมเรื่องงานสักใดงานใดงานหนึ่งเนี่ยเราอย่าไปคิดว่าความความคิดของเราถูกต้องเสมอ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความคิดของคนอื่นเขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้ brainstorm นะฮะทุกคนมารวมกันเสร็จแล้วเราก็ฟังฟังเสร็จแล้วมาสรุปแล้วก็ให้ทุกคนคิดว่าวิธีไหนดีที่สุด
อืม
เหมือนที่อาจารย์ทำนะผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ต่างประเทศเขาน่าจะใช้มานานหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจผมไม่ได้อยู่ในยุคการศึกษา แต่ในขณะที่เป็นนายกมาสมัยนี้สมัยที่สาม ผมเคยประชุมแล้วทุกคนในห้องเนี่ยบางคนก็พูดบางคนก็ไม่พูดแต่ถ้านอกห้องส่วนใหญ่จะพูดอันนี้ผมคิดว่าคนไม่กล้าแสดงออกในรุ่นผมหรือว่ารุ่นใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราให้ความ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ร่วมมือหรือมีคน ส่งเสริมให้คุณครูหรือว่าผู้ปกครองหรือว่าที่อาจารย์บอกอ่ะเดี๋ยวจะเชิญผู้ปกครองมาร่วมมืออันนั้นอันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำให้เป็นจริงจังหรือว่ายังไงสักอย่างหนึ่งอ่ะมันมันน่าจะเป็นเรื่องดีไหมในอนาคตนะที่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้ขนาดไหนแต่ความหวังอยากจะเป็นอย่างนั้น
มันน่าจะดีกว่า ค่ะ ค่ะ อา
ครับผม
ก็ความร่วมมือนี่สำคัญนะคะมันจะสร้างความเข้มแข็ง
ครับ
แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะร่วมมือกันได้
ใช่
ประเด็นสำคัญก็คือต้องยอมรับความต่าง เหมือนที่คุณจรัญพูดตะกี้นี้
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็มีพื้นที่เนาะให้เกิดการรับฟัง
ใช่
แล้วก็ช่วยเหลือกัน
ถูกต้อง
อันนี้ก็คือ เหมือนกับศาสตร์พระราชาข้อที่ ยี่สิบสามอะค่ะ
โอ้เลยนะฮะ
รู้รักสามัคคี
สามัคคีครับผม
เห็นไหมคะ
ฮะ
เรารู้ รู้เรื่องราวก่อน รู้คนนั้น รู้ว่าคุณจรัญเป็นแบบนี้นะรู้ความต้องการของคนนี้นะ
ครับ ฮะ
แล้วเราก็มีความรักเป็นพื้นฐาน
ครับ
ใช่ไหมคะ ความรักคือความมีน้ำใจ ความ ความเอื้ออาทร ซึ่งในโรงเรียนเรามีอยู่แล้ว
ครับ
และสุดท้ายความ harmony จะเกิดขึ้นคือสามัคคี ก็จะร่วมมือเป็นปึกแผ่นและผลักดันโรงเรียนดาราให้เป็นอนาคตแบบไหนก็ได้ แต่ดีแน่นอน
ใช่ ใช่เลย
ถูกไหมคะ
ถูกต้อง
โอ้ วันนี้นะคะ ได้คุยกับคุณจรัญนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ปกครองท่านหนึ่งนะคะ ที่เปิด โอกาสให้เราได้คุยด้วยนะคะมีการแชร์ทัศนะด้วย
ครับ ครับผม
ถือว่าพอดแคสต์ของเราเนี่ย ก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ เรามีคนที่มาพูดคุยกันในรายการนะคะ ตั้งแต่นักเรียนตัวเล็กๆชั้นประถมเล็กๆ
ครับ
นักเรียนประถม ปลาย มัธยม
ครับ
พี่ใหญ่ ศิษย์เก่า
ฮะ
ครูนะคะ
ครับ
ครูทุกชั้น แล้วก็จะมีผู้บริหาร รวมถึงก็จะมีพื้นที่นวัตกรรมที่เป็นอาจารย์ด้านนอก
ครับ
และวันนี้ก็คือเป็นผู้ปกครอง
ครับผม
นะคะ ที่มีโอกาสได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน เกี่ยวกับภาพอนาคต
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดาราก็ดี หรือเป็นอนาคตของประเทศเราด้วย
ใช่เลย
นะคะ สุดท้าย คุณจรัญมีอะไรอยากฝากไว้กับคุณผู้ฟังไหมคะ
ครับ เออสิ่งแรกที่อยากจะฝากคืออยากจะขอบคุณ
ค่ะ
คุณครู
ค่ะ
อ่าที่ ได้ใช้ความอดทน
อ่า
นะฮะได้สอน ลูกหลานไม่เฉพาะลูกของผมนะฮะ
ค่ะ
ให้เป็นคนดีมีคุณธรรมนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ได้ทราบว่าวิธีการเรียนการสอนกำลังจะเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ไปอีกทิศทางหนึ่งซึ่งไปสู่ศตวรรษใหม่นะฮะเอ่อเราก็จะคอยดูในฐานะเป็นผู้ปกครองแล้วเราก็จะประกาศตรงนี้ออกไปสู่
ค่ะ อ่าใช่แล้วค่ะ
ชุมชน ที่ผมรู้จักนะฮะแล้วก็จะบอกว่าโรงเรียนดาราเขามีนวัตกรรมใหม่เกิดขึ้นมาคือดารา
ค่ะ อืม
Thinking Model
Thinking Model ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เขาก็จะพยายามผลิต
พัฒนา
พัฒนาบุตรหลานของเราไปในอีกทิศทางหนึ่งซึ่งต่อสู้กับโลกอนาคต
ค่ะ ที่มันเปลี่ยนแปลง
ที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ
สิ่งนั้นนะต้องขอบคุณตั้งแต่แรกและจะขอบคุณต่อไปในอนาคตนะฮะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ ให้เห็นคือในเมื่อเราต้อง สอนเด็กนักเรียน
ค่ะ
ให้เขาเหมือนกับเป็นศูนย์กลางอ่ะ ใช่ไหมเราเราเอานักเรียนเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เขารู้จักว่าจะเติบโตอย่างไรเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ในฐานะผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้คุณครูสอดแทรกเข้าไปคือ อยากจะให้ เขารู้ว่า คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เขาสร้างรากฐานให้เราเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่งเออเขาจะแตกยอดขึ้นไปข้างบนรากก็ต้องลงไปข้างล่างลึกมาก
อา ค่ะ
มันมีความเหนื่อยยากลำบากกว่าที่รากจะแหย่ลงไปในดิน เหมือนเราผลิตเงินให้ลูก
ค่ะ
เพื่อลูกจะเป็นยอดไม้แตกขึ้นไปที่สวยงามข้างบน
แต่ ที่สวยงาม
เพราะฉะนั้นความสำคัญของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นรากอย่างลึกลงไปยังมีความสำคัญ ขอให้บอกเขาว่าตรงนี้นะลูกอย่าลืม
อืม
ผู้ที่มีบุญคุณ
อา
ไม่เฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ผู้ปกครองคนที่ให้ความรู้แก่เรา เราต้องให้ตอบแทนบุญคุณน่ะ
ค่ะ
ให้นึกถึงท่านว่าท่านก็เหนื่อยยากนะที่เป็นรากไม่ให้เราล้มอ่ะ
อา ค่ะ
เราเป็นยอดอ่อนที่แตกขึ้นมาเพื่อจะรับแสงอาทิตย์ แต่มันต้องอาศัยรากเหมือนกัน ไม่ใช่เขามีความคิดเห็นอย่างเดียวอยากอิสระทุกอย่างนำเสนอกล้าหาญทุกอย่างแต่ลมมาปุ๊บราก
อืม พังทลาย
พังทลายเขาก็ล้มเหมือนกัน
ค่ะ
ตรงนี้อยากฝากไว้นะฮะให้คุณครูลองเอ่อสอดแทรกเข้าไปให้นักเรียนได้รู้ตรงนี้ด้วยครับ
อื ม อืม โอ้ ดีมาก ๆ เลย ก็คือนอกจากความสำเร็จที่มองเห็น แล้วก็ยังมีความสำเร็จที่เรามองไม่เห็นด้วยก็คือเบื้องหลังเนาะ
ครับ ใช่ใช่
ของผู้ที่ผลักดันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนก็ดี ครูก็ดี หรือโรงเรียนก็ดีนะคะ
ครับ
การรู้สึกขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างเรามา
ใช่
ไม่ใช่ว่าที่มองเห็นวันนี้เป็นเราได้วันนี้ เป็นเพราะเราคนเดียว
ครับ ใช่
นะคะ ก็คือ
มีอีกหลายฝ่าย
มีอีกหลายฝ่ายที่ช่วยกัน
ใช่
แล้วโรงเรียนดาราวิทยาลัยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันแล้วก็พัฒนานักเรียนนะคะ ให้เติบโตเป็นกิ่งก้านสาขาแล้วก็แตกยอด และที่สำคัญแบ่งปันร่มเงาให้กับคนอื่นที่เขาได้มาด้วย
ครับ
นะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคุณจรัญนะคะ เอส แอล ซี นะคะ ให้ความสำคัญกับการฟื้นคืนปรับความสัมพันธ์ของครูร่วมโรงเรียนเดียวกัน ในฐานะเพื่อนร่วมงาน สนับสนุนให้เคารพในประสบการณ์ทักษะความชำนาญความเชื่อที่แตกต่าง แล้วเชื่อว่าสามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ อยู่ร่วมกันได้ตามวิถีประชาธิปไตย แล้วรากสำคัญในวันนี้ของ เอส แอล ซี ก็คือผู้ปกครอง
ครับ
และก็ชุมชนด้วยนะคะ
ครับ
โรงเรียนดาราแม้จะแตกกิ่งก้านสาขางดงาม ก็ไม่เคยลืมว่ารากฐานของเรามาจากมิชชันนารี มาจากพระราชยาเจ้าดารารัศมี มาจากพระผู้เป็นเจ้า แล้วก็มาจากผู้ปกครองทุกคน นักเรียนทุกคน ศิษย์เก่าทุกคน ที่เสริมสร้างต้นไม้แห่งนี้นะคะ ให้งดงามตลอดไปค่ะ และไม่ว่าคุณจะคิดอะไรนะคะ แต่ในวันนี้นะคะ คิดดีที่นี่ดาราแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ คุณแนนกับคุณจรัญลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คั่ะ
บ
คิดดีที่นี่ดาราพอดแคสต์มาจอยกัน get the message เรียนรู้และพัฒนาอย่าปล่อยให้ตัวเราอยู่อย่างนั้น เก็บความคิดเอามาพัฒนามาเริ่มกันที่นี่เปลี่ยนทุกวิธีคิดยับเปิดรับสิ่งใหม่ไม่มีการปิดคิดกันให้ดีว่าพรุ่งนี้วันที่ดีกว่า